สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 16 เดือนพฤศจิกายนนะคะ พ.ศ. 2564 วันนี้นะคะ เรามีนัดกันนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ เราก็เจอกันนะคะ ในห้องเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์ของนักเรียนระดับชั้นป.4 กันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนในระดับชั้นป.4 นะคะ เราก็ได้เรียนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของสมบัติทางกายภาพของวัสดุแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูจะมีการทดสอบนะคะ ในแบบทดสอบนะคะ เรื่องของสมบัติทางกายภาพของวัสดุให้กับนักเรียนได้ทำกันนะคะ ทั้งหมด 5 ข้อ เดี๋ยวให้นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูโจทย์พร้อมกันเลยค่ะ คำถามข้อที่ 1 สิ่งของในข้อใดทำจากวัสดุชนิดเดียวกัน โจทย์ถามว่าสิ่งของนะคะที่กำหนดมาให้นะคะในตัวเลือกทั้ง 4 ตัวเลือกนะคะ ข้อไหนที่ทำจากวัสดุชนิดเดียวกันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็เขียนตัวเลือกนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเลือกคำตอบนะคะที่ถูกต้องนะคะที่สุด ข้อ 1 ลูกแก้วยางรัด น้องก็ดูว่าลูกแก้วกับยางรัดทำจากวัสดุเดียวกันไหม หม้อ ไม้แปรงฟัน สมุด ผ้าขนหนู หรือว่ากระจกใส เลนส์แว่นขยายนะคะ นักเรียนก็ดูว่าทั้ง 4 ตัวเลือกนะคะ นะอาข้อไหนที่ทำจากวัสดุชนิดเดียวกัน นักเรียนก็เลือกคำตอบมานะคะ โจทย์ข้อที่ 2 ค่ะ ข้อใดเรียงลำดับความแข็งของวัสดุจากมากไปหาน้อยได้ถูกต้องนะคะ นักเรียนก็คุณครูจะมีข้อความมาให้นะคะ ด้านบนในกรอบสีเขียว นักเรียนก็พิจารณาว่า วัสดุ A B และ C A B C D นะคะ วัสดุชนิดไหนมีแข็งมากที่สุดนะคะ ก็ให้หยิบยกมาไว้ด้านหน้านะคะ แล้วก็เรียงลำดับนะคะ ความแข็งของวัสดุนะคะ ของวัตถุจากมากไปหาน้อยให้ถูกต้องนะคะ นี่คือโจทย์ข้อที่ 2 ที่ถามนะคะ ให้นักเรียนจำเอาไว้ว่า เมื่อเรานำวัสดุ 2 ชนิดมาขูดกัน วัสดุที่มีความแข็งมากกว่าจะไม่เกิดรอยนะคะ ส่วนวัสดุที่มีความแข็งน้อยกว่าก็จะเกิดรอยนะคะ ในการขูดขีด ข้อที่ 3 วัสดุ A เป็นรอยเมื่อขูดด้วยตะปู ส่วนวัสดุ B ไม่เป็นรอยเมื่อขูดด้วยตะปู วัสดุ A และ B ได้แก่ข้อใด จากโจทย์ข้อที่ 3 นะคะ จากคำถามให้นักเรียนวิเคราะห์ว่า วัสดุ A เมื่อขูด ด้วยตะปู นะคะ A ขูดด้วยตะปู A เป็นรอย B ขูดด้วยตะปูแต่ไม่วัสดุ B เนี่ยวัตถุ B จะไม่เกิดรอย นั่นแสดงว่าวัตถุ A กับวัตถุ B นะคะไหนมีความแข็งมากกว่าคะ ก็คือวัตถุที่ขูดแล้วไม่เกิดรอยจะมีความแข็งมากกว่า เพราะฉะนั้นวัตถุ B จะมีความแข็งมากกว่าวัตถุ A พอนักเรียนทราบแบบนั้นแล้วปั๊บนักเรียนก็นำไปวิเคราะห์ว่า B ขูดไม่เกิดรอยมันคือข้อไหนนะคะ ในตัวเลือก 1 2 3 4 แล้ว A ขูดกับตะปูแล้วเกิดรอยคือวัตถุในข้อใดนะคะ อันนี้ให้เลือกตอบมาในข้อที่ 3 ข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 เป็นโจทย์ของเรื่อง ในเรื่องของสภาพความยืดหยุ่นของวัสดุนะคะ คุณครูจะมีแผนภาพมาให้ด้านบนนะคะ แล้วให้นักเรียนวิเคราะห์นะคะ โดยในกรอบสีฟ้าเขาบอกว่าวัตถุ A เนี่ยเมื่อใช้นิ้วกดรอย เมื่อปล่อยนิ้วที่กดวัตถุจะกลับสู่สภาพเดิม นั่นแสดงว่าวัตถุ A จะต้องเป็นวัตถุที่มีความยืดหยุ่น ถูกต้องไหมคะ ส่วนวัตถุ B นะคะในกรอบเขียว วัตถุ B ในกรอบสีเขียวน้องสังเกตว่าเขาบอกว่าใช้นิ้วกดแล้วเกิดรอยบุ๋มลงไป แต่เมื่อปล่อยนิ้วที่กดรูปร่างก็จะไม่กลับสภาพเดิม นั่นหมายความว่าวัตถุ B เป็นวัตถุที่ไม่มีความยืดหยุ่น หลังจากที่นักเรียนนะคะ รู้แล้วว่า A คือวัตถุที่ยืดหยุ่น น้องมาเปรียบเทียบสิคะว่าในกรอบเนี่ยในตารางด้านล่าง วัตถุชนิดไหนมีความยืดหยุ่น และวัตถุชนิดไหนที่เป็น B ที่ไม่มีความยืดหยุ่น นักเรียนก็เลือกตอบมา ได้นะคะ และข้อที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ จะเป็นกรอบข้อความโดยเขาบอกว่า เด็กชาย C ใช้ปลายนิ้วกดฟองน้ำพบว่าฟองน้ำมีรอยบุ๋มลงไป จากนั้นฟองน้ำก็จะกลับสู่สภาพเดิม นักเรียนเห็นข้อความแล้วนะคะคำถามเขาถามนักเรียนว่า ข้อใดเป็นสมบัติของฟองน้ำ ง่ายไหมคะ ข้อที่ 5 นะคะ ง่ายนะ น้องก็ตอบมาว่านะคะ ฟองน้ำมีสมบัติในข้อใดนะคะ หลังจากที่นักเรียนนะคะทำแบบทดสอบเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนอย่าส่ง ให้นักเรียนเนี่ยอย่าลืมส่งมาให้กับคุณครูได้ดูด้วยนะคะ คุณครูรอนักเรียนอยู่นะคะ โชคดีทุกคนนะคะ ตั้งใจทำแบบทดสอบนะคะ แล้วเราไว้เจอกันใหม่นะคะ ในชั่วโมงต่อไปในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมการเรียนรู้ของวันนี้นะคะกิจกรรมการเรียนรู้วันนี้นะคะครูขึ้นให้หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะทำกิจกรรมการเรียนรู้นะคะลงไปในสมุดโดยให้นักเรียนเนี่ยลอกตัวอย่างนะคะลอกใบกิจกรรมลงในสมุดของรายวิชาวิทยาศาสตร์โดยขึ้นหัวข้อว่าแรงเสียดทานตามในภาพนะคะโดยคำสั่งนะคะตอนที่ 1 ให้นักเรียนนะคะเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้องและเขียนเครื่องหมายกากบาทหรือว่าเครื่องหมายผิดเนี่ยค่ะหน้าข้อความที่ผิดนะคะหลังจากที่นักเรียนอ่านข้อความแล้วข้อความไหนพิจารณาแล้วนะคะข้อความไหนที่พิจารณาแล้วนักเรียนคิดว่ามันถูกต้องก็ให้กาเครื่องหมายถูกลงไป สำหรับตอนที่2นะคะให้นักเรียนยกตัวอย่างการเพิ่มแรงเสียดทานและการลดแรงเสียดทานในชีวิตประจำวันก็ยกเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันมานะคะในการเพิ่มแรงเสียดทาน1เหตุการณ์และการลดแรงเสียดทานอีก1เหตุการณ์นะคะ นักเรียนสามารถนะคะเปิดดูในหนังสือในรายวิชาวิทยาศาสตร์เล่มสีเขียวนะคะที่คุณครูแจกให้ไปได้นะคะเป็นเนื้อหาเพิ่มเติมนะคะศึกษาค้นคว้าแล้วสามารถนำเป็นแนวคำตอบในใบกิจกรรมนี้ได้นะคะหลังจากที่นักเรียนทำกิจกรรมใบงานแล้วนะคะแล้วอย่าลืมนะคะส่งให้กับคุณครูด้วยนะคะ นักเรียนตั้งใจทำกันนะคะหลังจากเสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็ส่งคุณครูได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ